ที่สำคัญที่สุดก็คือมาลุ้นอะไรนะปะ
อ๋อ มาลุ้นเพศลุ้นเพศที่เรา
มาลุ้นเพศ
ที่เราเจาะเลือดครับเจาะนิฟ
ใช
ไปเมื่อ่เมื่อครั้งที่แล้ววันนี้ก็จะมาฟังผลนะครับจริงๆเพศไหนก็ได้
อ้าวหูยตอบแบบ
แต่ว่า แต่ที่ที่ฝันที่ฝันเห็นน่ะ
อ๋อ
จริงๆอยากได้ผู้ชาย
ทำไมอ่ะ
อยากได้ลูกชายเป็นลูกคนแรกใช่
อ๋อแบบปกป้อง
ใช
หรอจริงๆผู้หญิงก็ปกป้องนะดูพี่สาวดูดิ
่ ใช่
พี่สาวก็ปกป้องมาก
ใช่แต่อะไรก็ได้
เชื่อนิมิตพ่อมันเป็นจริง
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เราก็มา
ะ
อี พี สองเนาะเป็นสัปดาห์ถัดมาจากครั้งที่แล้ว
ครับ
วันนี้มีไฮไลท์อะไรยังไงบ้างครับคุณพ่อคุณแม่
อะไร
วันนี้ก็ อายุครรภ์ประมาณสิบห้า
อืมสิบห้าใช
ประมาณสิบห้าสัปดาห์
่
ก็ มาตรวจ อัลตราซาวด์ดูครับว่ามีอะไรผิดปกติไหมลูกแข็งแรงดีไหมอย่างเงี้ยครับ
ใช่แล้วเห็นคุณหมอเขาบอกว่าเขาจะดูอะไรเขาเรียกว่าเป็นการ เอ็ม เอฟ เอ็ม ดู trimester แรกอะไรเงี้ยค่ะว่าน้องมีความผิดปกติที่จะเสี่ยงดาวน์ซินโดรมไหมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือมาลุ้นอะไรนะปะ
อ๋อ มาลุ้นเพศลุ้นเพศที่เรา
มาลุ้นเพศ
ที่เราเจาะเลือดครับเจาะนิฟ
ใช
ไปเมื่อ่เมื่อครั้งที่แล้ววันนี้ก็จะมาฟังผลนะครับ
ค่ะ
มีแบบเอ่อทำนายไหมว่าอยากเป็นเพศอะไรวันนี้ครับ
ก็เอาเพศไหนก็ได้ได้เพศไหนเพศไหนก็ได้ครับ
เหมือนเดิมเนาะ
อะไร
ครับผม
ไหนก็ได้
ก็ได้ ใช่
งั้นเดี๋ยวเราก็ไปพบกับคุณหมอเนาะโอเคครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เราจะมาบอกผลกันว่าผล
เพศอะไร
เชษอะไรใช่เอ๊ะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอเล่นเกมว่าให้ให้คุณพ่อแม่เดาว่าจะเป็นเพศอะไร
อ่า
ใครเดาถูกก็ไปคุยกันในว่าจะได้รางวัลอะไร
ผลออกมาแล้วนะครับอ่ะ อยากได้อะไร ยังไม่บอกไม่บอก
คือ คืออยากอยากได้จริงๆเพศไหนก็ได้
อ้าวหูยตอบแบบ
แต่ว่า แต่ที่ที่ฝันที่ฝันเห็นน่ะ
อ๋อ มีนิมิตเขามีนิมิตเออเขามี
มีมีนิมิต
อันนี้อันนี้เรื่องแบบวิจารณญาณในการ
นิมิต
แต่
ใช่
รับชม
แต่ถ้าเกิดฝันแม่นถูกขึ้นมาเดี๋ยวคนมาขอหวยกันเยอะแน่
เออ ฝันว่า
ที่ฝันน่ะ <coughs> ในฝันไม่เห็นเป็นลูกสาว
หรอ
อืม
อืม
อุ้ยขนลุกอ่ะแต่ยังไม่บอกนะยังไม่บอกนะอ้าวแล้วจงอยากได้ผู้หญิงผู้ชายคะ
จริงๆอยากได้ผู้ชาย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เลยมีความรู้สึกเหมือนอยากได้ลูกชายเป็นลูกคนแรกใช่
อ๋อแบบ
เหมือนแบบปกป้อง
ปกป้อง
ใช
หรอจริงๆผู้หญิงก็ปกป้องนะดูพี่สาวดูดิ
่ ใช่
พี่สาวก็ปกป้องมาก
ใช่แต่อะไรก็ได้ค่ะแต่ถ้าถามแม่แม่อยากได้ลูกชาย
เอออ้าวอะไรก็ได้ โอเค ก็ ลูกออกมานะครับก็ปกติเวลาเราจะบอกผลเราก็ต้องเช็คชื่อเนาะอ่าชื่อตรงนะครับเนาะผลออกมาลูกได้
จริงๆอยากได้ผู้ชายอยากได้ลูกชายเป็นลูกคนแรก
ที่ฝันเห็นน่ะในฝันไม่เห็นเป็นลูกสาว
เชื่อนิมิตพ่อแม่งเป็นจริง โอ้ ลูกได้ผู้หญิง
ผู้หญิง
ยินดีด้วยโอ้
สมใจปะโอ้นี่นี่มีดแม่นมาก
นิมิต โอ้
เออ
ป้าฝันแม่นมาก
อ่ะเดี๋ยวต้องไปขอหวยแล้วนะได้
ฝันแม่น งวดหน้ามาขอกันเยอะๆเลย
อ่า เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงก่อน ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า fetal fraction เนาะ ลูกนะออกมารายงานเป็นเพศหญิงนะครับเนาะก็คือ female fetal fraction ดี เอ็น เอ หมายความว่า เฮ้ย มันมีเซลล์เลือดลูกอ่ะ มันหลุดอยู่ใน bloodstream คือเลือดของแม่เท่าไหร่ อันนี้คือ สิบเอ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์หมายความว่าจริงๆ แล้วเรา cut point ที่ สี่เปอร์เซ็นต์หมายความว่าถ้าเมื่อไหร่น้อยกว่า
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์อ่ะต้องเจาะเลือดใหม่
อ่าไม่แม่นอ่า
อ๋อ
แสดงว่ามันความแม่นยำมันต่ำแสดงว่าอันนี้เชื่อถือได้
อืม
quality ผ่าน
อืม
แล้วก็อย่างที่ไผ่บอกไปเนาะว่าการตรวจโครโมโซมเนี่ยเราจะเน้น สาม คู่หลักก่อนก็คือ ยี่สิบเอ็ด สิบแปด แล้วก็ สิบสาม ซึ่งของจงก็คือ low risk หมดเลยนะครับนะแล้วก็โครโมโซมเพศคู่อื่นๆก็ non detect ความผิดปกติไม่มีปกติเลย ส่วนที่ถามเนาะว่าโครโมโซมคู่อื่นเป็นไงบ้างเนาะใน aneuploidy ตัวอื่นก็คือโครโมโซมคู่ที่อื่นใช่สรุปมาให้แล้วว่า
อ๋อเขาก็จะสรุปมาเลย อ่า
ผิดปกตินะไม่มีเลย
อ
ซึ่งอของบริษัทเขาก็จะเคลมแล้วว่าเนี่ยเปอร์เซ็นต์การเจอเนาะ
ืม
sens ก็สูงมาก ยี่สิบเอ็ด คือ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็สเปค เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ
อืม
จริงๆเราไม่ควรบอกบริษัทเนาะ
อืม
บริษัทเนาะต้องเข้าละนะอ่าโอเค อ่า
เป็นยังไงบ้างนี่
โห
โอ้โห
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ ตอนนี้หลานก็คือหม่งโลกอยู่ นี่เห็นไหม อันนี้คือกะโหลกศีรษะนะครับนะ
อ๋อ
มีกระดูกสันหลังยาวมานี่เลยแต่ไม่ได้ขี้เกียจนะ
โอ้
ก็ <laughs> ไม่ได้ขี้เกียจนี่กระดูกสันหลังนะครับยาวมัน
อืมอันไม่น่าไม่น่าใช่ลูก
อ่า อันนี้ศีรษะเนาะ
ขี้เกียจ โอ้ยหัวโมงโลกอยู่
เออ ใช่ใช่แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะประเมินกัน
โอเค
โอ้ยเริ่มเห็นนิ้วเราด้วยอ่ะ ดูดิ
โอ้ย
คราวที่แล้วยังเป็นแค่เหมือนปุ่ม
ใช่ เล็กๆเนาะ
โอ้ย
แตก
เห็นนิ้วแล้ว
อ่า เห็นไหม ทับได้เลยโป้งชี้กลางนางก้อยนะครับ
หนึ่ง
อืม
โอ
เก้่ง เก่งเหมือนแม่เลย <laughs> ชอบก็เหมือนแม่ อันนี้โป้งนะครับชี้กลางนางแล้วก็ก้อยนะโอเค
ค่ะ โอเค
อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆประเมินกันนิดนึง
ได้ค่ะ
จริงๆแล้วการดูเรื่องของอายุครรภ์ประมาณนี้ เราจะเริ่มต้นดูได้ก็คือเรื่องของ เส้นเลือดในช่องท้อง ผนังหลังคอนะครับนะ แล้วก็หัวใจว่ามีรอยรูรั่วที่ลิ้นหัวใจหรือเปล่าสาม
อืม
สัญญาณนี้จะเป็น สาม สัญญาณที่บอกได้ว่าลูกมีความเสี่ยงต่อการเกิดดาวน์ซินโดรมไหม ซึ่งคุณหมอ
อ๋อ
เวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์หรือว่า เอ็ม เอฟ เอ็ม เนี่ยก็จะสามารถอัลตราซาวด์ดูได้
อืม
อ่า
สีแดงๆน้ำเงินนี่มันต่างกันยังไงครับหมอ
อ๋อจริงๆสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยแดงคือหลอดเลือดแดงนะน้ำเงินคือหลอดเลือดดำเข้าใจอย่างนั้นปะ
อืมอืมอืม เข้าใจอย่างนั้น
เออ ใช่
สงสัยอยู่เหมือนกันว่ามันใช่ไหม
หลายคนจะเข้าใจแบบนั้นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันก็คือการ
อ๋อ
ที่ทิศทางของแสงกับของลำอัลตราซาวด์เนี่ยมันวิ่งเข้าหาโพรบ
อ๋อ
เขาวิ่งเข้าหาหัวตรวจหรือว่าวิ่งออกจากหัวตรวจเพราะฉะนั้นจะเป็นสีใดๆก็ตามไม่ได้ขึ้นอยู่กับอันนั้นจะเป็นหลอดเลือดแดงหรือหลอดเลือดดำนะครับ
อ๋อ อืม
อยู่นิ่งนะลูก บางทีเราก็ต้องคุยกับหลานนะนิดนึง แม่บางคนชอบถามว่าเอ๊ะเราเมื่อไหร่จะรู้สึกลูกดิ้นคะหมออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอายุครรภ์ที่จะเริ่มรู้สึกลูกดิ้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงสิบแปดสัปดาห์ในท้องหนึ่งแล้วก็ยี่สิบเอ็ดสัปดาห์ในท้องสองประมาณนั้นบางคนก็ยี่สิบเอ็ด
อืม อืม
สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยแหละประมาณนั้นเพราะว่าฉะนั้น ใจเย็นๆนะแต่ลูกจะขยับได้แล้วครับในช่วงเวลานี้นะ
อืม
อ่าถูกต้อง เห็นไหมว่าการเต้นนะครับกราฟของเส้นเลือดในท้องเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้อ่าก็คืออันเนี้ยถ้าเกิดไม่มีเส้นเลือดย้อนขึ้นมาเนี่ยสงสัยดาวน์ซินโดรมต่ำมากนะครับนะอันนี้ก็คืออยู่ในเกณฑ์ปกติเห็นไหมว่าถ้าเส้นเลือดหัวใจปกติ
อืม อืม อ๋อ
จะได้ยินเสียงแบบนี้ อ่าเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อ่าเก่งมากไม่นอนสอนง่าย
มันรู้เรื่อง <laughs> ให้ความร่วมมือดีมากอันเนี้ย
เออ ได้อยู่อ่ะอันแรกผ่านไปนะครับใช้ได้เลยเก่งสุดอ่ะ อันที่สองเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
เมื่อกี้นี่คือดูเส้นเลือดช่องท้องเหรอคะ
ช่องท้องใช่ดี
แล้วต่อไปนี่คือ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูผนังหลังข้อเนาะ
อะไรเอ่ย หลังคอ
เพราะแต่มันหม่งโลกอยู่อะ น้องตะแคงข้างให้เราสวยงามมากนะครับเราก็จะดูเส้นเลือดผนังหลังคอกันนี่ อ่าโอ้ยมานอนสอนง่ายมากนี่เห็นไหมอันนี้เนาะซูมเข้ามา
โอ้นี่หันหันข้างพอดีเลยอะ อืม
อืม เราก็จะเห็นเห็นไหมครับว่านี่คือกะโหลกศีรษะตาเนาะจมูกนี่เราก็จะมีผนังหลังคอ
อืม ค่ะ อ่า
อ่าเราก็จะดูกันว่าผนังหลังคอเนาะปกติแล้วผนังหลังคอเนี่ยไม่ควรเกิน สามจุดห้า มิลเพราะว่าถ้าเกิดมากไปเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงและอันตรายเนาะของน้องได้ ศูนย์จุดเก้าอ่าปกิติเลยนะครับนะโอเคโอ้นี่สวยมากดูจมูกนะนี่เห็นจมูกนี่เฮ้ยมีดั้งด้วยอ่ะแม่แม่แม่ดั้งจริงหรือดั้งเกาหลี
ปกต โอเค โห มีไหม แม่อะแม่นั่งเกาหลี
อันนี้นะครับสำคัญมากเลยเขาเรียกว่า nasal bone หรือว่า
อืม
กระดูกที่บริเวณจมูกนะครับถ้ามีก็ถือว่าปกติเนี่ยเห็นไหมมีจมูก
อื ม
โด่งเฉียวใช้ได้เลยอ่าต่อไปนะครับเราก็จะดูหัวใจของลูกเนาะ หัวใจก็จะมีสี่ห้องอ่าชัดเจนแต่เดี๋ยวประมาณยี่สิบสัปดาห์เราจะดูกันอีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อที่อืม
วางตัวอยู่ในแนวแกนดีนะครับนะเราก็จะดูว่ามันมีภาวะของลิ้นหัวใจรั่วร่วมด้วยไหมนะครับเนาะซึ่งดูจากเบื้องต้นเนี่ยก็ไม่ได้มีภาวะของลิ้นหัวใจรั่วใดๆ ซึ่งเขาบอกว่าช่วงดาวน์ซินโดรมเนี่ยอาจจะแสดงตัวของลิ้นหัวใจด้าน tricuspid valve ที่มันผิดปกติได้เนาะอ่า
อืม
เบื้องต้นประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเราจะทำสี่มิติกันนะครับ มาดูกันว่าวันนี้หลานเป็นยังไงกันบ้างนะอ่า
อืม อ่ะ
งงใช่ไหม
งงค่ะ
นี่อยู่ท่านี้ตึง
<laughs> สายสะดือพาดหน้าเหรอลูก
ก็คือ นอนอร่างช่างใดๆนิดนึงนี่อันนี้ขาสองข้างนี่อ่า ดูออกไหม อ่ายังอาจจะไม่ชัดมากเท่าไหร่
ไม่แล้วไม่แล้ว
อันนี้คือใบหน้าเนาะอ่าริมฝีปากอยู่ตรงนี้แล้วก็
เออ
ข้อศอก
อืม
โดยรวมเนี่ยเรื่องทรายของดาวน์ซินโดรมไม่มีเลย แต่ว่าตอนนี้พยายามดูสี่มิติให้อยู่ เออ สวยมากนะครับเนาะอ่า อ่าเห็นคุณพ่อมาก็ say hi นิดนึง bye bye คุณพ่อนะครับ
มา มา
เออ ยกข้อศอกแล้ว
มา
เออ ใช่
ไอ้
อันนี้ก็คือหน้านะอ่า
น่ารักจังลูก อ๋อ
ตอนนี้จะรู้สึกลูกดิ้นได้แบบที่บอก แต่ว่าอาจจะยังแบบเห็นทุกอย่างไม่ชัดเจนมากนะครับนะ แต่ก็สามารถทำได้ พวกนี้ไม่ได้มีผลอะไรต่อการตั้งครรภ์นะ บางคนอาจจะกลัวว่าเอ้ยอัลตราซาวด์รังสีอะไรเงี้ยจะเข้าไปมีผลไหม
อืมอืม
จริงๆไม่ค่อยมีผลเลย เปอร์เซ็นต์การไปโดนลูกน้อยมากนะครับ เออ ดูดิ อ่า
อ่า
มีการเอวแบบลิซ่านิดหน่อย อ่ะ วันนี้นะครับก็น้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบหก กรัม สิบหก สัปดาห์กับ หนึ่ง วัน
ขีดเดียว
โตตามเกณฑ์ ก็
สาว
วันนี้นะครับการฝากครรภ์สรุปก่อนวันนี้สิ่งที่เราตรวจกันไปเนาะมีเรื่องของบอกผลโครโมโซมนะครับเนาะแล้วก็ตรวจอัลตราซาวด์ในช่วงไตรมาสแรกนะครับดูภาวะดาวน์ซินโดรมซึ่งก็สอดคล้องกับผลโครโมโซมเลยว่าลูกไม่มีความเสี่ยงต่อการเกิดดาวน์ซินโดรมหรือว่าโครโมโซมผิดปกติ ซึ่งจริงๆอันนี้เดี๋ยวไว้เล่าให้ฟัง แต่ว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคู่เลยนะครับที่ได้มีโอกาสได้ดูคลิปนี้เนาะอยากให้คัดกรองดาวน์ซินโดรมเพราะว่าปัจจุบันนี้ในประเทศไทยเข้าถึงได้ง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐเอกชนที่ไหนก็ตาม เพราะว่ามันมีผลต่อลูกจริงๆเนาะอ่าซึ่งวันนี้ได้ตรวจดาวน์ซินโดรมไปแล้วอัลตราซาวด์เฉพาะสำหรับ first trimester scan ก็ดีหมดเลยสำหรับหลานของผมนะครับ นัดอีกทีเนาะประมาณ หนึ่ง เดือนหลังจากนี้นะครับนะ ซึ่งช่วงเวลานั้นจะเป็น second trimester แล้วอันนี้คือสำคัญ
อืม
การอัลตราซาวด์หลักๆ ก็จะมี สอง ครั้งครับ คือช่วงไตรมาสแรก แล้วก็ไตรมาสสองคือช่วง สิบแปดถึงยี่สิบสอง สัปดาห์ อันเนี้ยเราจะมาดูแล้วว่าริมฝีปาก นิ้วมือนิ้วเท้าครบไหม หัวใจเป็นยังไง กระเพาะปัสสาวะ ลำไส้ กระดูกสันหลัง รายละเอียด detail ต่างๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันในสัปดาห์หน้าเนาะ
จะถามว่าการปฏิบัติตัวของแบบคุณแม่ในไตรมาสสองที่สำคัญสำคัญอะ
อ๋อ
ใช่
ช่วงนี้หลังจากนี้เนี่ยสิ่งที่จะเจอได้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเต้านมจะขยายใหญ่มากขึ้นเนาะสะโพกใหญ่มากขึ้นเนาะแล้วก็น้ำหนักนี่แหละจะพุ่งพรวดในช่วงเวลานี้ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีการคัดกรองเบาหวานกันอีกเดี๋ยวไว้เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นการปฏิบัติตัวหลังจากนี้คือหนึ่งพักผ่อนเพียงพอเลือกกินอาหารที่ไม่หวานมันทอดเนาะ
อืม อืม อืม
control กินยานะอย่างสม่ำเสมอแม่บางคนอาจจะอยากกินยาบำรุงนู่นนี่นั่นก็ลองดูข้างกล่องก่อนว่ามีอะไรที่มันมีความเสี่ยงไหมแล้วก็ถามแพทย์เจ้าของเนาะหรือว่าโรงพยาบาลต่างๆที่เราอยากเลือกซื้อ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอันนึงที่แม่บางคนอายและไม่กล้าถาม มีเพศสัมพันธ์ได้ไหม โอ้แต่บางคนก็อายจริงๆ
อืม
คุณคุณพ่อว่าไงครับเรามีเพศสัมพันธ์ได้ไหมครับ
ก็ถ้าพ้นช่วง ปลอดภัยแล้วฝังตัวอะไรดีแล้ว ก็ก็มีได้แบบ
เออ
แบบ
ถูกต้อง
แบบแบบปลอดภัยไม่ไม่รุนแรงไม่รุนแรง
อ่าแบบไม่รุนแรง จริงๆครับถูกเลยเนาะแบบที่เพื่อนผมบอกเลยหมอฝุ่นบอกเลยนะครับจริงๆสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ถ้าไม่มีภาวะเช่นเลือดออกทางช่องคลอดหรือว่ารกเกาะต่ำเนาะหรือมีความเสี่ยงอะไรต่างๆเนาะเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดเขาตั้งครรภ์ปกติเนาะเพศสัมพันธ์มีได้โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราเรียบร้อยหมดแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าว่า
อืม ได้ โอเค
น้องจะเป็นยังไงบ้างโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
อ่าตอนนี้เราก็รู้เพศเรียบร้อยแล้ว
ครับตกลงได้ผู้หญิงนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
เป็นผู้หญิงเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนคุณพ่อนิมิตด้วย
มีมีมีฝันมีฝันในฝันไม่เห็นเป็นลูกสาว
<laughs>
ในฝันเห็นเป็นลูกสาว
ฝันเป็นจริง
โอ้โหต้องเปิดตำหนักต้องเปิดตำหนักแล้ว
ฝันแม่น อ่าถ้าเชื่อมไปเชื่อมเชื่อมจิต ครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ วันนี้ก็รู้เพศเรียบร้อยแล้วก็น้องก็ปกติแข็งแรงดีเนาะ
เรียบร้อย น้องแข็งแรงดีค่
ขาโครโมโซมดีหมดครับ
อืมครั้งหน้าคุณหมอบอกยังไงบ้างครับว่าไฮไลท์คืออะไร
ะ
อ่ะ
ก็จะมาอัลตราซาวด์เหมือนเดิมเนาะ เอ็มเอฟ
นัด
เอ็ม ดูละเอียด
ใช่นัดอีกอีก
อืม
ใช
เดือนหนึ่งครั่บ
ครับจะละเอียดมากขึ้นเนาะ
ก็
ใช่จะละเอียดมากขึ้นค่ะ
ในช่วงไตรมาสที่สองก็จะเห็น รายละเอียดทุกอย่างแล้วก็เดี๋ยวคุณหมอนัดก็จะ อัลตราซาวด์ให้อย่างละเอียดนะครับก็ ปกติถ้าอัลตราซาวด์ทั่วไปจะไม่มีนะต้องหมอนัดอย่างเดียวนะ
อืม
อ่าที่จะดูให้ได้ว่า
<laughs> ใช่
ละเอียดถึงแบบริมฝีปากถึงนิ้วถึงใบหูอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะได้ดูกัน ครับก็ยังไงก็ฝากติดตามคอนเทนต์ของเราครับไม่ไม่ใช่ช่องของเราช่องของ P ช่องของพี
<laughs> เอาช่องเขาเออช่องแต่เป็นคอนเทนต์ของเรา
ดับเบิลยู เอส นะครับ ครับ อ่ารายการ
ค่ะ
ไกด์ Mom Diary นะครับ
ค่ะ มาดูกันนะคะว่าลูกของเราตอนนี้ก็คือรู้แล้วว่าเป็นผู้หญิงมาดูกันว่าน้องจะเป็นยังไงจะน่ารักแค่ไหนนะคะ
ใช่เดี๋ยวว่ารูปในอัลตราซาวด์จนถึงออกมาเนี่ยจะเหมือนจริงไหม
<laughs> จะเหมือนกันไหม <laughs> ค่ะ
<laughs> นะครับ
โอเคครับ สัปดาห์หน้าเจอกันครับ อี พี สาม
ค่ะ
วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และฝากเป็นกำลังใจให้กับ PWSCLINIC ด้วยนะครับ